สิ่งแรกเลยนะคะ ครูเนี่ยครูถือว่าครูโชคดีที่ได้มาสอนโรงเรียนวัดราชบพิธ เพราะว่าครูได้รับสิ่งดีๆ จากวัดนะคะ โดยเฉพาะครูได้มีโอกาสรับใช้สมเด็จพระสังฆราช วาสนมหาเถระ ถือว่าเป็นจุดสุดยอดของชีวิต คือครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเขียนในแผ่นใสให้สมเด็จพระสังฆราชท่านได้อ่านเนื่องในวันสำคัญต่างๆ อันนั้นถือว่าเป็นจุดสุดยอดของชีวิต
ต้องบอกว่าเป็นโรงเรียนที่โชคดีที่มีวัดนะคะเป็นตัวช่วยสนับสนุน มีพระภิกษุสงฆ์ทุกรูปนะคะท่านช่วยจนทำให้โรงเรียนยืนยงมาถึงขั้นขนาดนี้
วัดราชบพิธเนี่ยให้อะไรกับเราเยอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของวัด ของโรงเรียนที่เราจะต้องปรับเข้าหากัน ดังนั้นความประทับใจก็คือการที่เราได้รับใช้พระเถรานุเถระ มีโอกาสที่จะช่วยทำให้แก่วัดก็ต้องตอบแทนพระคุณ
ประทับใจในเกียรติประวัติของโรงเรียนที่มีองค์สมเด็จสังฆราชเจ้า และสมเด็จพระสังฆราชวาสนมหาเถระเนี่ยเป็นองค์อุปถัมภ์โรงเรียน ถึงสองพระองค์
ถ้าประทับใจกับโรงเรียนวัดราชบพิธนะ ครูอยู่ที่นี่ ไม่เคยมีวันใดเลยที่จะมีความทุกข์
เพื่อนร่วมงานโชคดีก็คือตลอดระยะเวลาที่อยู่ 36 ปีเนี่ย ได้ทั้งผู้บริหารนะคะที่ดีแล้วก็พวกพี่ๆนะคะที่ร่วมงานกันอยู่เนี่ยเป็นคนที่มีมิตรไมตรีมีน้ำใจอยู่กันอย่างฉันพี่น้องคนในครอบครัวเดียวกัน เราไม่ใช่อยู่อย่างแบบเจ้านายกับลูกน้อง
ก็ครูก็มีความประทับใจ ในเพื่อนร่วมงาน อย่างเช่น บางทีเราต้องการความช่วยเหลือ เพื่อนก็เต็มใจ ช่วยเหลือเราตลอดมา หรือว่าในยามที่เราลำบากทุกข์ยาก
พอวันไหนเริ่มที่จะไม่สบายใจ ก็จะหาที่ปรึกษา อาจจะเป็นทั้งผู้บริหาร พี่ๆที่เกษียณไปแล้ว เพื่อนๆน้องๆบุคลากรทุกคน ให้คำแนะนำ แล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลได้จนงานที่ทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว หรืองานในหน้าที่ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยที่ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลมาโดยตลอด
ก็ประทับใจตรงคือสิ่งเหมือนกันก็คือเป็นชายล้วนเหมือนกัน แต่สิ่งที่ เจอก็คือเด็กเด็กเนี่ยมันต่างกันคืออะไรอ่ะเขาจะมีฐานะกว่าโรงเรียนเก่าแล้วก็พอมาเห็นเนี่ยเขาไม่ค่อยอะไรอ่ะพื้นฐานในส่วนที่ว่าเขาน่าจะได้แต่เขาไม่ได้เราก็เลยมาช่วยตรงด้านภาษาอังกฤษให้เขาพยายาม ทำให้ดี
มีความรักในนักเรียนวัดราชบพิธที่ว่านักเรียนนั้น มากตัญญูต่อวัด ต่อพระภิกษุสงฆ์นะครับเป็น แสดงมงคลสูงสุดของโรงเรียนเรา
ครูถือคติความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ซึ่งครูยึดมาตลอดตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียน จนกระทั่งมาเป็นครูแล้วก็ มาอยู่ที่โรงเรียนวัดราชบพิธก็มีพุทธศาสนสุภาษิตประจำโรงเรียนอีกนะคะว่าคนเราร่วมทุกข์ได้ด้วยความเพียร
หรือคติประจำใจของครูเนี่ยนะ ครอบครัว อบอุ่น เพื่อนฝูงน่ารัก แล้วก็เจ้านายเป็นกันเอง นี่คือความสุข
พอถึงเวลานี้ เหมือนไวเกินไป เวลาที่ผ่านมาเนี่ย ไวมากแต่ความสุขที่ได้รับยืดยาว และจะคงทนตลอดไป ครูผูกพันกับนักเรียนมากอ่ะเพราะมีความคิดว่า ลูกเราได้ดีเพราะเราเป็นครู เวลาเราสอนลูก เรามักจะดุบ้างว่าบ้างเหมือนกับที่เราทำกับนักเรียนเลย จนกระทั่งลูกบางคนเนี่ยจะบอกว่า แม่ดุ แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาก็ได้ดีกันไปหมดแล้วมีงานมีการทำดีหมดเพราะฉะนั้นเวลาสอนนักเรียนครูก็อยากจะทำให้นักเรียนน่ะ ได้ดีเพราะ ซึ้งถึงความรู้สึกของผู้ปกครองเขา
นะคะแล้วก็อยากจะฝากไว้สำหรับ น้องๆเพื่อนครูนะคะก็ขอให้อะไรอะ ช่วยกันสร้างโรงเรียนเหมือนอย่างเงี้ยนะคะให้ดียิ่งขึ้นไป
นักเรียนคนเราจะประสบความสำเร็จตรงนี้ได้ มันก็ต้องแพ้มาก่อนแหละ นะคะอันนั้นเพราะฉะนั้นอย่าท้อจึงบอกนักเรียนเสมอว่าสติมาปัญญาเกิดบวกกับความเพียรจะทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิต ทุกเรื่องค่ะ
จะขอเก็บ สิ่งดีๆเหล่านี้ เอาไว้ในใจตลอดไป รวมทั้งนักเรียนด้วยนักเรียนก็เต็มใจมากในการทำให้ครู นะคะ
และนับแต่บัดนี้เป็นต้นไปเนี่ย ครูบุญเยือนจะอยู่อย่างไร ถ้าไม่มีทุกๆคนที่เคยเห็นกันอยู่เป็นปัจจุบันทุกวันนี้ ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ครูบุญเยือนด้วยนะคะ ให้เข้มแข็ง พร้อมไปใช้ชีวิตอยู่นอกรั้วราชบพิตรได้อย่างมีความสุข ขอบคุณค่ะ
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์ จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจให้ครู